ครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดถึงเรื่องเลเวลไปทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่ะ การใช้ curve นะครับ curve เนี่ยมันมีดียังไงใช่ไหมครับถ้าผมเปรียบเทียบเนี่ย curve ผมผมชอบที่มันสามารถดึง เฉพาะสีหรือว่าเราอยากได้โทนเนี่ยเราติ๊กสีเนี่ยมันก็คือดึงในส่วนของสีนั้นได้เลย อ่ะเราจะมาลองใช้กันดูเลยนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยให้เราไปที่ adjustment tool นะครับแล้วก็เลือกขึ้นมา เป็น curve นะครับฟึบอาจจะได้หน้าตาแบบนี้ออกมา หน้าตานี้เราใช้ยังไงใช่ไหมครับอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยให้เราติ๊กตัวนี้เลยนะครับติ๊กเป็นรูปมือแล้วก็ลูกศรขึ้นลงเนี่ย อ่าทีนี้สมมติว่าผมจะให้ ตัวหน้าผากเนี่ยสว่างขึ้นหรือว่าสีอะไรที่มันเหมือนหน้าผากเนี่ยมันจะดึงไปทั้งภาพเลยนะครับ อ่าผมจิ้มไปฟึบอ่าคลิกค้างไว้นะครับคลิกใส่แล้วผมดึงขึ้น ลักษณะของกราฟเห็นไหมครับตรง ทางขวามือล่างเนี่ยครับมันจะมีกราฟที่เราเลื่อนตามเมาส์เนี่ยที่เราขยับเมาส์มันก็จะเลื่อนตามตามสว่าง อ่าเราก็เพิ่มความสว่างตามกราฟหรือว่าตามที่เราต้องการได้เฉพาะจุดนะแล้วผมอยากให้ท้องหญ้าหรือว่าภาพตรงนี้สว่างผมก็เพิ่มความสว่างได้ อ่าประมาณนี้นะครับลองเล่นกันดูนะครับเฉพาะจุด อ่าเพิ่มได้ลดตรงนั้นตรงนี้ได้ ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องแบบ บัตรหรือว่าทำอะไรให้ยากครับเราเพียงแค่ ใช้เครื่องมือพวกนี้เราก็ได้ความสว่างของมันแล้ว ผมจะลองเล่นดูลองปรับไปเรื่อยๆอ่ายังไงลองลองเล่นกันดูนะครับส่วนนี้ผมว่า ผมว่าสะดวกในหลายๆเรื่องเลยว่า ดีกว่าเราไป ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องยากครับผมเครื่องมือมาให้ครบแล้วยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับขอบคุณครับ